มิจฉาชีพมาในหลายรูปแบบนะคะ บางครั้งมาในรูปของคนใกล้ตัว ตอนนี้ในแอปพลิเคชันทางรัฐสามารถตรวจสอบได้ด้วยนะคะ ว่าชื่อเราโดนสวมรอยไปทำประกันหรือเปล่าตามที่หลาย ๆ คนเคยได้ข่าวก่อนหน้านี้นะคะ ว่าถูกญาติพี่น้องนะคะนำชื่อไปทำประกันไปสวมสิทธิ์นะคะ ทุกคนเดี๋ยวมีวิธีเช็คยังไงค่ะ ในคลิปนี้มีข้อมูลมาแชร์ให้ก่อนไปฟังพร้อมกันใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ข้อมูลนี้แชร์ไว้โดย Facebook Fanpage ดี จี เอ Thailand นะคะ ทุกคนถ้าใครไม่อยากโดนสวมรอย บันทึกคลิปนี้ไว้ดูนะคะ แล้วก็กดแชร์ไปให้คนที่เรารู้จักได้รับทราบข้อมูลนี้ไปพร้อม ๆ กันนะคะ ล่าสุดเนี่ยเมื่อประมาณช่วงกลางๆเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ มีข่าวออกมานะคะว่ามีคนโดนสวมสิทธิ์ทำประกันค่ะ แอปพลิเคชันทางรัฐสามารถเช็คได้และเช็คได้ทันที รู้ไว้ก่อนป้องกันตัวไว้นะคะ ก็ไม่ต้องมาปวดหัวกันทีหลังนะคะ โดยมี ห้า ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ตั้งใจฟังดีๆนะและไปทำกันดู ใครมีแอปทางรัฐไปลองเช็คกันดูได้ ใครยังไม่มีดาวน์โหลดมาเลยบอกแล้วว่าแอปพลิเคชันทางรัฐมีประโยชน์มากๆ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ให้เราเข้าสู่แอปพลิเคชันทางรัฐแล้วเลือกเมนูบริการค่ะ สอง เลือกหมวดหมู่การเงินหรือประกันนะคะ ขั้นตอนที่ สาม ให้เลือกบริการ โอ ไอ ซี Gateway แล้วกดอนุญาต ขั้นตอนที่ สี่ เลือกเมนูกรมธรรม์ของฉัน ขั้นตอนที่ ห้า นะคะ เราก็จะรู้ทันทีนะคะ เกี่ยวกับข้อมูลกรมธรรม์ทั้งหมดทุกบริษัททุกแบบประกันที่เรามีนะคะ ซึ่งเราก็จะเช็คได้เลยว่าประกันอันนี้เราเป็นคนทำเองนะคะ มีอันไหนบ้างที่เราไม่ได้ทำเอง มีคนเอาชื่อเราไปทำประกันหรือเปล่า เราก็จะรู้ได้ทันทีแล้วก็รวดเร็วด้วยนะคะ ป้องกันไว้ก่อนถ้าเกิดว่าเจอกรมธรรม์ที่เราไม่ได้เป็นคนทำเองนะ ก็จะได้แก้ไขทันนะคะ ทุกคนบอกไว้เลยว่าใครมีแอปพลิเคชันทางรัฐอยู่ ไม่พลาดสิทธิประโยชน์ดีๆแน่นอนแถมใช้บริการได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เช็คได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเบี้ยยังชีพนะคะ กลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มเด็กผู้พิการ พร้อมกับเตรียมรับบริการใหม่ๆในอนาคตที่เขาได้โพสต์บอกไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย การลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่นะคะ กองทุนหมู่บ้าน และก็กองทุนต่างๆมากมายนะคะ ที่จะมาบริการให้กับประชาชนผ่านแอปพลิเคชันนี้ ใช้งานง่ายแล้วก็สะดวกมากๆค่ะ แถมเนี่ยตอนนี้ก็ยังเช็คได้ด้วยนะว่าใครเอาชื่อเราไปสวมรอยทำประกันหรือเปล่านะคะ ทุกคนไม่อยากตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพไม่อยากเดือดร้อนมีไว้อุ่นใจแน่นอนนะคะ เช็คได้ทันทีเลย ใครฟังมาถึงตรงนี้นะคะ คิดว่าดีมีประโยชน์ฝากบอกต่อ ฝากกดแชร์กันเยอะๆกดบันทึกไว้ดูแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ